ม่อนธนัชชัยครับผม รับบทเป็นนาเพ้งเลยไหมครับ รับบทเป็นนาเพ้งครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ Ryu ครับ รับบทเป็นหมอวุฒิครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นลาวาครับ
สวัสดีครับ Satang ครับผมรับบทเป็นเวฟแล้วก็เจ้าชายดาวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนีโอไตครับรับบทเป็นตั้มครับ
สวัสดีค่ะ มินทิชาค่ะ รับบทเป็นกระแตค่ะ
อ่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว อี พี แรกของเราเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นใช่ครับก็อ่าเป็น first EP ครั้งแรกของพวกเราด้วย ใช่ครับผม
ครับ
เอามีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
แล้วจริงๆรู้สึกรู้สึกดีใจที่ที่จะได้ดูตอนแรกไปพร้อม
มีใครจะเสริมอะไรไหม
ๆ กับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าน้องๆทุกคนหรือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจมากๆที่จะได้มานั่งดูแบบว่า
ใช่ครับ
first EP ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องกันสักนิดนึงก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
เริ่มจากเนี้ยค่ะน้องชายของเรากับน้องลาวายังไงบ้างครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว
รื่อง จะเป็นยังไง
เอาเรื่องย่อไหมเรื่องย่อ
ครับ
ครับผมเรื่องย่อนี่
ไม่ตบด้วย ไม่ตบด้วย
ครับก็เรื่องย่อนะครับก็เริ่มเริ่มจากลาวาครับผมก็อ่าเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีสำหรับแม่แล้วกันแม่ก็เลยเนี่ยส่งไปที่เกาะครับเพื่อให้ไปดัดนิสัยกับน้าพิงค์
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินครับก็มีอารมณ์สุนทรีครับผมก็มาเที่ยวที่ไทยพอดี แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยทำที่ทำให้เขาต้องไปนอนเกยตื้นอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาครับผม
อืม
ฮะผมเป็นเวฟฮะ
เออเราเรา
อ่าไม่เขาเสนอจะเล่าไง
อ่าเรื่องย่อครับเรื่องย่อ
ครับ ให้อ่ะให้เราอะพูดว่าอะไรนะ ให้พูดถึง
เออพูดถึงเออ
อ่ะก็คือคือเราอ่ะอ่าหลังจากที่เราโดนส่งมาอยู่ที่เกาะใช่ไหมไปทำงานอยู่กับน้าเราก็วันหนึ่งเราก็มีคนคนหนึ่งเขาโดนซัดมากับคลื่น
อืม
ซึ่งก็คือ
โดนคลื่นซัดเลย
เออโดนคลื่นซัดโดนโดนโดนคลื่นซัดมามาเกยตื้นอยู่
เดี๋ยว
เราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องหน้าผมอาจจะปูดข้างนึงก็ได้ เราเล่นเราเล่นครับ ครับ
อ่ะแล้วเราช่วยชีวิตเขาไว้
อืม
อ่าเราเรื่องราวมันก็จะสดำเนินต่อไปที่มีหมอเป็นคนช่วยชีวิตเขาด้วย ซึ่งก็คือ
อ่า
อ่ะคุณหมอว่าไง
ครับก็ <coughs> เราเรามาช่วยชีวิตเขาต่อจากที่ลาวาเนี่ยเป็นคนพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ แล้วก็
ลาวากับตั้มพามา
อ่าใช่ลาวากับตั้มพาพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ แล้วเราก็ได้เออรับรู้ว่าเขาเนี่ยมีอาการความจำเสื่อมเป็นชั่วขณะละกันครับ หรือว่าชื่อชื่ออะไรนะครับ
โอ้โหส่งมาอย่างนี้
คุณจำได้คุณจำได้นี่
เออ
dissociative amnesia
นี่แน่ดูเพื่อนผมอ่าครับแล้วก็ก็จะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องไปครับ
อ่า
ก็คือความรักของคุณหมอกับนายหัวครับ ซึ่งเป็นความรักที่ <coughs> ยังไงครับ ส่งต่อได้เลย
อืม
เหมือนส่งไม้ต่อต่อกันไปเรื่อยๆก็เป็นความรักในแนวผู้ใหญ่ที่เราอยากให้
เออ
represent ความความรักของ แอล จี บี ที คิว นะครับที่ที่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยมันถูกเป็นที่ยอมรับแล้ว แต่ว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมาส่งต่อเรื่องของเราให้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบเออจะเป็นยังไงต่อจะได้แบบลงเอยกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าแล้วก็
ประมาณนั้นครับ
ในขณะเดียวกันครับที่ผม
เออ
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีมีนี่อ่ะยังไงครับ
ต้องเรียกว่าสวยที่สุดในโรงพยาบาลหรือเปล่า
อืมถูกต้อง
ใช่ค่ะสวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนในเรื่องนี้ก็จะเป็นพยาบาลนะคะทำงานกับหมอวุฒิ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสให้กับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็จะมีตั้มด้วยค่ะตั้มก็จะเป็นคนที่คอยคอยจีบกระแตอะไรแบบนี้
อืม
ก็จะเป็นคู่คู่เราก็จะเป็นคู่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อ่าคุณก็ส่งต่อให้นิวพูดหน่อยนะ
ต้อง
กำลังจะส่งต่อ
อ่ายังไงยังไงครับตั้มตั้ม
ต้องพูดอะไรเพราะกระแตพูดหมดแล้ว จริงๆ
อ่ะตั้มหลักๆอ่ะคือ
รอดูในเรื่อง
เราดูดีกว่า
ตั้มนี่เขาเป็นพี่ train พี่ที่มา train ให้ลาวานี่เพราะว่าลาวาถูกส่งไปที่เกาะนี่
ใช่ครับเป็นนี่คือบาวาเป็นเด็กผมแล้วกันในเกาะ
เออ
ไม่ใช่เด็กเกาะแต่เป็นเด็กตั้ม
เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกัน
ครับ
อ่าแล้วแบบนี้คือบรรยากาศในกองเป็นไงบ้างแบบมีการ
หมายถึงแดดหรือว่าอะไรฮะ
อ่ะแดดก็ได้ครับยกกล้องมาถ่ายกันถึงทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อ ครับก็อ่ะเอาบรรยากาศ
อ้าว
บอกหน่อยครับ
บอกหน่อยบอกหน่อยนิดนึง
ครับก็บรรยากาศในกองครับก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือคือด้วยพอทุกคนทำงานร่วมกันนะครับก็จะมีหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสนุกครับ แล้วก็ยิ่งเหมือนว่าเราทำงานด้วยกันเยอะๆยิ่งถ่ายด้วยกันเยอะๆครับมันมันรู้สึกอบอุ่นเนาะนะผมว่ารู้สึกว่ามวลมวลรวมของเรื่องเนี้ยมันได้ความอบอุ่น แล้วก็ได้ความแบบว่าความเป็นครอบครัวเนาะ
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทะเลแบบเยอะอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปไปหลายวันแล้วก็แบบกลับมาอยู่นี่แค่วันเดียวแล้วก็ไปเจอกันอีก สามสี่ วันอะไรเงี้ยพอมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนานมากๆ
ใช่ครับ
มันทำให้สนิทกันมากขึ้น แล้วด้วยด้วย mood เรื่องมันเป็นแนวแบบความอบอุ่นเป็นครอบครัวอยู่แล้วมันเลยแบบเออตรงกับโจทย์แล้วยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็เล่นออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ครับจี๊ดยังไงครับ คนนะครับไม่ใช่ส้ม
เนี่ย
ส้มอย่างเงี้ยแหละแต่ส้มก็น่าจะหมดตลาดอยู่นะ
อะไรนะครับ
ส้มก็น่าจะหมดตลาดไทยอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
Winny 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 ชอบส้ม
ครับ
ยังไงในกองเพราะว่ากองน่าจะปวดอยู่พอสมควร
คือในกองทุกคน
เออแค่ดูแค่ห้าคนก็
ไม่เอาจริงตั้งใจทำงาน ทุกคนตั้งใจทำงานทำงานหนักเลยแหละ
ใช่
จริง
ใครหนักสุด
นีโอหนักสุดเลย นีโอนี่ตัวแบกเลยพูดตรง
เออยังไงล่ะนีโอ
คือ คือถ้าไม่มีนีโอนี่คือพวกผมไม่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่มีส้มแน่อันเนี้ย
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับ
อ่ะคือมันก็บรรยากาศโดยรวมก็สนุกครับ ก็ทุกอ่า
ครับ
part ทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แต่ว่า part ที่แบบเวลา chill เราก็ทุกคนก็คุยกัน
อืม
ก็แซวกันสนุกดีครับ
ครับผม
อืม
มีทายาทพี่ม่อนไหมคะ ในกองนี้
ทายาทหมายถึงอะไรครับ
ความแสบ
อ๋อ ผมผมเบาลงแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องๆแทนแล้วฮะ
ใครใครแสบสุดพี่ Mon
น่าจะเป็นนีโออยู่ดีครับผม
เอาเอาความจริงเอาความจริงบ้างแหม พูดแต่พูดแต่เรื่องโกหก
ไม่แต่ผมผมคือหมายถึงว่าสร้างสีสันให้กองทำให้ทุกคนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเคโอเค
ในกองนี้คุณมีสีสันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คอยหยอกคอยแย่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็แดงเลยแหละครับ
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้เธอเรียบร้อยมากเลย
ไอ้นะครับ
ไม่คือวันนี้แอร์หนาวครับ เพื่อนเพื่อนผมใส่เสื้อกล้ามมาด้านใน
ใช่ครับรอหนาวมากวันนี้
ยืนตรงนั้นหนาวมากไหม
ครับใช้ได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
อย่างแบบว่าไปถ่ายทะเล
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ภาพไปถ่ายทะเลภาพก็เป็นทะเลครับ
ไม่ใช่ค่ะสวยไหมคะ
เราเล่นเนาะสวยครับสวยครับก็
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
อะไรนะครับ
หรือจะเห็นแกเกยเกยตื้น
ไม่เราเห็นเราเห็นเยอะเลยก็เดี๋ยวรอดูภาพเรื่องนี้ได้เลยก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทกันไปเนาะคือ
อืม
คือเรื่องนี้มันอาจจะต่างจากเรื่องอื่นด้วยด้วยที่ว่าเราไปอยู่ที่นั่นมานานมากๆแล้วก็ด้วยอ่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเลยครับมันเกิดขึ้นที่ทะเลหมดเลยครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูภาพสวยๆ
อืม
แล้วก็เนาะภาพที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ mood mood มันดีมากนะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆอะ
local มากครับ
มัน real มากเพราะว่าในเคยซีโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ถ่ายหรอกยังถ่ายอยู่ตรงทะเลตรงนั้นเลย
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ คือทุกอย่างมันจะ real มาก
แต่ว่าเชื่อมือพี่โจได้เลย
ถูกต้องครับ
เรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ย
ได้เห็น
แน่นอน
คือพี่โจเขาทำภาพสวยอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเฉดสีกันอะไร
อืม
ผมว่าได้ดูในตัวอย่าง ก็รู้สึกว่าชอบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อย่างในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากว่าภาพสวยแล้ว ได้เห็นวินนี่สตางค์หวานไหมคะอย่างเงี้ย
เราเห็นแน่นอนครับผม
ไม่เห็นหรอก
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหมคะ
อะไรนะครับ
หวานกว่าในคอนเสิร์ต
โอ้โห
คอนคอนเสิร์ตนี่น่าจะน้องๆหมดเลยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวไปรอดูในเรื่องครับไปรอดูในเรื่อง
อันนี้หวานแต่ อี พี นี้เลยไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะหวานใน อี พี
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันได้เลย
ไม่แต่ อี พี แรก ๆ เราอาจจะมี conflict กันก่อนมันอาจจะยังไม่ได้หวานอี
อ่า
พี แรก
ต้องรอช่วงเจ้าชายมาเกยตื้นก่อนเนาะ
เออ
มันจะค่อยๆดำเนินไป ใช่
ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ้าชายก็มาเกยแล้วแป๊บเดียว
ในบรรดาสามคู่
ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่สตางค์ครับ
หวานสุด
วินนี่ส
วินนี่สตางค์หวานมากครับ
ทำไม Ryu ยอมอ่ะ
ไม่คือเขาเขาหวานกันมากแบบผมเห็นมาไง ก็เลยรู้ว่าเขาแบบ
Winny Satang ใช่ไหมหวาน
ใช่ใช่แต่คือเวลาเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาแบบเขินไงใช่ไหมครับ เขินไหมก็เขิน คือเวลาเขาอยู่กันสองคนนะครับเขาน่ารักของเขาครับ
อืม
อ่า
เหรอ
ครับ
ครับ
เลยเหรอคะวินนี่เลยเหรอคะ
ครับ ไม่จริงๆอ่ะคือแต่ละคู่ก็จะมี character ของตัวเองเป็นแบบว่าเป็น
อ่า
way ความรักในแต่ละแบบ ผมว่าคนดูก็จะได้เห็นอ่าเส้นทางความรักหลาย ๆ หลาย ๆ แบบแล้วกันหลายรูปแบบครับผมคนละสีสันกัน
ใช่
ให้นิยามได้ไหมคู่พี่ Mon จะเป็นแบบไหน
คิดเลย
คือจริงๆของเราก็หวานเนาะเพราะว่าเพราะว่าด้วยด้วยตอนแรกเลย
หวานครับ
เราเปิดกันมาด้วยความเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยอาจจะมีความหวานกว่าคู่อื่นนำหน้ามาก่อน
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วหลังๆก็อาจจะมีคอนฟ lict ตามมา
อ่า
อะไรอย่างนี้
ครับผม
แต่ว่าคู่ของอ่ะพูดคู่ของคุณไป
ครับ
อ่ะคู่ของพวกเราก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะเริ่มจากการที่
อ่ะเป็น
ไม่ไม่ชอบกันก่อน
เป็นเป็นความความรักแบบต่างต่างชั้นเนาะ
อืมอืม
อ่าใช่ครับ ไม่ก็ในเรื่องผมเป็นในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไง
เข้ามานิดนึง
ใช่ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไงอ๋อแล้วก็บวกบวกกับความจำเสื่อมเข้าไปอีกใช่ครับผมมันก็เลยซับซ้อนนิดนึง
อืม
ก็จะมีความว่าทลายกำแพงเล็กน้อยอย่างนี้
ครับ
ครับ
ของเราล่ะ
คู่นีโอมินจะเป็นหนูว่าเป็นเรื่องเป็นเอ่อความแตกต่างด้านไลฟ์สไตล์ละกันค่ะ เหมือนมีความฝันที่แตกต่างกัน การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน คนหนึงมีจุดหมายอีกคนหนึงอาจจะแบบว่าสนุกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดหมายไม่ชัดเจนก็จะเป็นตรงนั้นว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อความรัก
อืม
ใช่ครับ
โหตอบก็คมเลยอะ
เนี่ย
พร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยอันนี้
ครับ
ถือว่าตีโจทย์แตก
บอกว่าสมมุติถ้าถ้าความจำเสื่อมพี่ Mon คิดว่าตัวเองจะลืมอะไรก่อน
ผมเหรอครับ
อืมถ้าพี่ Mon ความจำเสื่อมพี่ Mon
ก็น่าจะลืมทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็น่าจะจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะครับ
ลืมทุกอย่างเลยเหรอคะ
ไม่ลืม Ryu คนเดียวพอครับ
เออ
โอ้โห
นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้อันนี้ก็ตีโจทย์แตก
ครับไม่ผมมันมันไวครับผมนึกไม่ทัน
ครับ
แล้วแล้ว Ryu จะจำอะไรได้ก่อนคะถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อน
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้เลย อ๋อ
ความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้
อ๋อ
ลืมทุกอย่างยกเว้น Ryu แล้วถ้า Ryu จำได้จะจำอะไรจำอะไรได้ก่อน
เข้มมากเพื่อน
อืม จริงๆคือตอนนี้
อืม
คุณตอบว่าลืมผมคนแรกนี่ผมเดินออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน
ว่าจำได้ทุกอย่าง
เนี่ยลืมผมคนเดียว
จำพี่ Mon ได้คนเดียวครับ
อืม
อ่างั้นคุณลองถามถามนี่ Winny Satang มาดีกว่าอ่าอ่านี่
คุณนั้นคุณเอาไปก่อน
อ่าโอเคโอเค
คุณพยาบาลคะถ้าถ้าความจำเสื่อมจะลืมอะไร
ลืมนิวคนแรกเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คำถามนางงามป่ะครับ
ลงเลยนะ
มง
ลงเลยนะ
อันนี้คือคำถามคำถามรับมง
เขาล้อเล่นเขาพูดอยู่
ล้อเล่นค่ะหนูก็คง พยายามจะจำทุกอย่าง
ส่วนผมกินโอเมก้ามันตั้งแต่เด็ก ก็คงไม่เสื่อมแล้วกันครับ
อ่ะแล้วเราถ้าความเราจะจำอะไรได้เป็นอย่างแรกถ้าเพราะเมื่อกี้บอกว่ากิน
ถ้าจำถ้าจำอะไรไปได้เป็นอย่างแรก
เออ
โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
ยาก
ไม่เป็นไรไม่ชิงมง
อะไรนะไม่ชิงมง
เขาลงไปแล้วเออ
ถ้าจำได้เป็นอย่างแรก ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ดี
ไม่อยากไม่อยากจำอะไรเลยเหรอ
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
เปลี่ยนคนครับได้เลย
อ่ะมาคู่เราว่า
คาดหวังครับคาดหวัง
เออ
คาดหวังนะ
ไม่เขาในเรื่องสตางค์ความจำเสื่อมใช่ไหมวินนี่ถ้าความจำเสื่อม เออจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก ลืมนะ ไม่ใช่จำนะ ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ลืมอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ลืมคำถามที่พี่เขาท
อืม ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ยากเหมือนกันนะคำถาม
คิดว่าเราจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ถ้าลอง
ลืมสติ ลืมสติ
ำเฮ้โอ้จิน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 
ลืมสติ
เขาคิดมาแล้ว
แต่มีสตางค์แล้ว
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่ะพูดพูดที
ลืมสติ ลืมสติครับ
อืม
แต่มีอะไรนะคะ
ไม่ไม่มีอะไร
แล้วสตางค์ล่ะคะ
ครับ
จะจำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
จำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับเอาจริงๆทุกคนก็ทำท่ากันคิดนานว่าต้องตอบอะไรคำตอบมันก็มีอยู่แล้วครับ วินนี่สิครับ
อืม
ก็เขาชงมาอย่างนี้อ่ะ
อืมโอเค
พี่ค่อยสบายใจหน่อย
ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะวันนี้ตอนแรกเรามีแฟน
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
บอกไปดิว่าเห็นอะไร
เออเออเดี๋ยวรอ
พูดหลายรอบ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์นะครับ เออ ก็ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับ วันนี้ก็ on EP หนึ่งเป็นตอนแรกครับผม แล้วก็พวกเราก็มีโอกาสได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า EP หนึ่งนี้จะเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะนำไปสู่ความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นได้อย่าง perfect แน่นอน
อืม
ครับผม
เห็นมีตัวอย่างเพลงปล่อยออกมาแล้วด้วย
ครับผมอาวินนี่ฝากเพลงหน่อย
ใช่ครับ ก็ฝากเพลงด้วยนะครับ ก็เรากำลังจะปล่อยวันนี้
อืม
อ่าช่วงเวลากี่โมงนะเพื่อน
หกโมงครับ เพลงคุณนะ
อ่าเพลงของผมแต่ว่าผม
ปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ชัวร์
อ่าลองเลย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 
เฮ้ยให้
ลองเลย
อย่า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 ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงเพลงผมนะครับเป็นอ่า
ลองเลย
ชื่อชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าสายลมกับเกลียวคลื่นนะครับ
อ่
อ่า
แฟนๆจะได้ฟังไหมเราเพลงเนี้ย
คือผมอะผมอะไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นไง แต่ว่าผมเขินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยมีเพลงเดี่ยวมาก่อน
ซิงเกิลแรกของวินนี่ครับ
อ่าครับผมก็อ่าผมทำดีที่สุดเลยก็อยากให้แฟนๆติชมกันได้ครับ
ซิงเกิลเดี่ยว
ได้ปรึกษาใครไหมคะอย่างข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาร้องไม่เยอะไง
อืมเฮ้ยเขาทำได้เขาเก่งอยู่แล้วครับ
ตังฟังแล้วว่าไงบ้างคะ
ได้นะครับ
ฟังแล้ว
คอมเมนต์
เอาฟังจบแล้วครับ ออกเพลงใหม่ต่อได้เลยครับ
หมายถึงหมายถึงเพลงนี้ผ่านได้เลยเหรอ
อะไรนะครับไม่ มันมันเพราะไงแล้วก็เราอยากฟังอยากฟังอีก
ซิงเกิลหนึ่งได้
ถูกต้องอุ้ยอันนี้ in trend นะ อันนี้ไม่ได้เลย
ขอโทษนึกว่าแบบว่าเพลงนี้ผ่านไปได้เลย
คือจริงๆ ผมมี insight ผมมี insight เลยคือผมเจอสตังค์เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกันนะ สตังค์ก็ชมตลอดเฮ้ยเพลงวินนี่พอนะ เพลงวินนี่พอจริงๆอย่างนี้เขาเขาเขาชม
แล้วรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เหมาะกับ
ตลอด
mood เรื่องรวมๆด้วย รู้สึกว่าอ่ายิ่งบวกกับซีรีส์ยิ่งรู้สึกว่ามันเนาะเข้ากันครับผม
อ่าสำหรับแฟนๆที่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาอย่างเงี้ยอ่ะสามารถดูได้ที่ไหนบ้างแล้วหลังยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับทุกวันศุกร์นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับทาง YouTube จี เอ็ม ที วี Official ครับผม
นี่แน่ถูกต้องครับ
สู้ๆครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นคำพูดเป็นคำพูด
ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เขินไหมครับเขินไหม
เขินไม่รออะไร
มาละมาละเริ่มทำงานแล้วค่ะ เครื่องชงเครื่องที่สองเริ่มทำงานแล้วนะคะ
ใช่ไหมทุกอย่างเปลี่ยนแต่ว่าไม่เปลี่ยนใจเนาะ
ครับผมแล้วเขาจองผมไปแล้วผมจะ
ชอบชอบชอบ
คุณคุณคุณชอบใช่ไหม
ชอบครับชอบ
ที่ชายหาดครับ
อ๋อนึกว่าจะพูดว่าเจอฟงเจอแฟนอะไรบนชายหาดว่าไป
พี่ม่อนอย่าไปเขินสิพี่ม่อน
ความรักครับผม
เจอความรักบนชายหาด
เจอความรักแถวๆนี้แล้วความรักแถวๆนี้เหมือนกัน
อ๋อ
มันมีหลากหลายมวลครับ ใกล้อีกครับใกล้อีก
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยหนู
เขากลัวอยู่เขากลัวอยู่ต้องปอบอีกปอบอีกปอบไง
โอ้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 
พอใจไหมคะเจ้าชาย
กลับมาสั่งครับ
เออผมว่าน่าจะต้องใกล้อีกไหมครับ
ผมผมว่า
เลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน ลงสะพาน
เบรกหน่อยเบรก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 เอียดเอียด
ต้องไป
เบรกต้องไปข้างหน้า
ฟิสิกส์ผิดพลาดแล้ว
อ่ะมาเสียงปรบมือให้กับวินนี่
โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก
ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือนะให้กับวินนี่สตางค์ค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดก่อนเข้าเรื่องอะไรเลยดิฉันขออนุญาตก่อนนะคะทุกคนค่ะกราบสวัสดีทุกคนนะคะ และขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ คุณทำอะไรคะเมื่อสักครู่นี้ ที่ดิฉันมองไปไกลเนี่ยเตรียมตัวแล้วในสคริปต์เนี่ยดิฉันต้องเชิญเพื่อนคุณขึ้นมาแล้ววันนี้ แต่ว่าขอขั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อน คุณทำอะไรคุณเดินมาเมื่อกี้ดุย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 คุณทำอะไร
สวมแหวนครับ
คุณสวมแหวนให้เขาทำไม คุณรู้ไหมการสวมแหวนให้กันมันคือคนรักกันเขาทำแบบนั้น
เป็นการมั่นหมายว่าเป็นของผม โอ้โห
เลยเหรอ
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
เลยเหรอ โอเค คุณก็ยอมรับแต่โดยดี
ครับแล้วผมก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
อันนะคะขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังให้กับวินนี่สตางค์ค่ะ